คนที่มีชีวิตเติบโตใกล้แม่น้ำย่อมมีความสุขความทรงจำเกี่ยวกับแม่น้ำมากมายเลยนะคะ แต่ลองนึกดูว่าถ้าเด็กๆที่บ้านสบยาวจังหวัดน่าน มีแม่น้ำสวยๆไหลผ่านถึงสองสายด้วยกัน ความสุขจากความทรงจำนั้นจะมากมายเพียงใดต้องติดตามค่ะ ประสบการณ์แรกของพี่ๆทีมงานเมื่อลงพื้นที่บ้านสบยาว คือความประทับใจกับภาพที่เห็น ปลาฝูงใหญ่ว่ายวนเวียนอยู่ในสายน้ำใส มองจากสะพานสูงลิฟต์ก็ยังเห็นชัดขนาดนี้ ถ้าได้เข้าไปดูใกล้ชิด จะน่าตื่นเต้นแค่ไหน ต้องคอยติดตามค่ะ
มาแหมสองคันเลย
ทั้งเช้าและเย็น หากมายืนบนสะพาน จะเห็นภาพชีวิตของคนบ้านสบยาว หมุนเวียนเป็นกิจวัตรอย่างนี้ ชาวบ้านสบยาวพึ่งพาและรู้คุณน้ำยาวและน้ำน่านเสมอมาค่ะ นอกจากความงามได้พึ่งพาอาศัยในชีวิตประจำวันเด็กๆยังพบว่าแม่น้ำได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆมากมายและบางเรื่องน่าตื่นตะลึงเชียวละค่ะ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในแม่น้ำยาว นับตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งกลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปลาเล่นและปลากอง เป็นปรากฏการณ์ที่ฝูงปลาปีกแดงจำนวนมหาศาล พากันว่ายทวนน้ำขึ้นมาวางไข่เพื่อขยายพันธุ์ ปรากฏการณ์อันน่าตื่นเต้นนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า แม่น้ำยาวเป็นสถานที่อันสงบปลอดภัยใสสะอาด และเหมาะสมเพียงพอสำหรับการพักพิงอาศัยของฝูงปลาเหล่านี้ รวมทั้งลูกปลาเล็กๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก
หนึ่งฟุตกับอีก ประมาณ แปดเซนเนี่ยอ๋อ หนึ่งฟุตแปดเซนสิ
พี่หนึ่ง <laughs> ยายคิดหัว
หนึ่งต้นจิ๋วในและสามเณรแบงค์ลูกแม่น้ำยาว
หน้าไหนคะ
บอกว่าตั้งแต่ชุมชนบ้านศพยาว
กระหล่ำเต้น้ำเนี่ย
ร่วมกันกำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา ระยะทาง แปดร้อย เมตร ในลำน้ำยาว ห้ามจับ ห้ามล่า ห้ามทำการประมงทุกชนิด ทำให้ลำน้ำช่วงนี้เป็นแหล่งชุมนุมของปลานานาพันธุ์
ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ช่วงในหน้านี้ของทุกปี เจ้าบ้านจะบ่ได้ส่วนมากจะบ่มีปลากินกันแล้วครับ เพราะว่าปลามันจะหมดไป เพราะว่าแต่ก่อนนี่เปิ้นมีการขว้างระเบิดช็อตปลา น่ะเปิ้นมีกฎมาว่าห้ามเนี่ย น่ะตีตุเปียอนุรักษ์ไว้ถ้าปลามันเล่นมันก็ขึ้นไปนอกเหนือจากเขตชาวบ้านก็เอากินได้ครับ
บริเวณนี้เป็นวังปลาค่ะ เด็กๆอยากจะให้เห็นว่าผลจากการกำหนดเขตอนุรักษ์ เดี๋ยวนี้น้ำยาวมีพันธุ์ปลาชุกชุมขนาดไหน หนึ่งบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ครีบหางของมันเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีดำคล้ำ นั่นเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าใกล้เวลาที่ปลาจะเล่นแล้ว ปลาทั้งฝูงจะว่ายทวนกระแสน้ำยามค่ำคืนขึ้นมาวางไข่ ตั้งแต่ชุมชนสบยาวกำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา เด็กๆก็เริ่มเรียนรู้เรื่องราวของสายน้ำนี้ทีละน้อย โครงการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการวางไข่ของปลา ทำให้เด็กๆได้พบกับความอัศจรรย์ของชีวิตปลาปีกแดง รวมทั้งปลาอื่นๆอีกหลายชนิด สองสามวันมานี้เด็กๆเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของปลาปีกแดงอย่างใกล้ชิดค่ะ บางทีหากลงไปดำน้ำดูใกล้ๆ คงจะเห็นถนัดชัดเจนยิ่งขึ้น ยิ่งใกล้เท่าไหร่ ความลับแห่งลำน้ำก็ค่อยๆเผยให้เห็นทีละน้อยค่ะ
น้ำ น้ำยังกลับมาใส ไม่สายไป ที่จะรักษา
ตัวมันก็จะฮ้องดังครับ แต่ก่อนนี่ปลามันบ่ค่อยมีครับ เดี๋ยวนี้มันมีนักขึ้นติ๊กติ๊กนะครับ
การศึกษาเรียนรู้พันธุ์ปลาในท้องถิ่น ไม่เพียงทำให้เด็กๆได้รู้จักและเข้าใจน้ำยาวมากขึ้น ยังทำให้ลูกน้ำยาวอย่างต้นหนึ่งและเนนแบงค์ตระหนักว่า น้ำยาวยังมีเรื่องราวอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ค่ะ แม่น้ำเป็นบ้านของปลาค่ะ ในขณะเดียวกันก็เป็นสายเลือดเป็นชีวิตของคนริมน้ำ การฟื้นฟูน้ำนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การรักษาให้ดีตลอดไปนั้นยากยิ่งกว่า อนาคตของน้ำยาวอยู่ในมือของเด็กๆและชาวบ้านค่ะ